โปรดติดตามและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าครูเอโทร 095-669-2971 และที่สำคัญนะครับ ขอฝากเพจไว้ด้วยนะครับ กดถูกใจกันเยอะๆ เพจซื้อขายคันตกกุ้งและอุปกรณ์ตกกุ้งจากไต้หวัน ซึ่งตอนนี้มีสมาชิก 40,000 กว่าคนแล้วนะครับ ผมเป็นแอดมินเอง สวัสดีครับ ผมครูเอเบ็ดตั้ง 100% วันนี้นะครับจะมารีวิวเจ้าเบ็ดเซเว่นสีทองครับ เป็นเบ็ดเซเว่นตัวเล็กครับ มากับชุดหยดน้ำชุดเบาครับ วันนี้ก็มาที่บ่อ JP อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นครับ ซึ่งบอกตรงๆเลยว่าบ่อนี้ปิดไปแล้วครับ ผมถ่ายคลิปนี้นานมากแล้วประมาณ 1 ปีก่อน วันนี้ใช้คัน ซึ่งเป็นคันสเตลล่านะครับ เป็นคันสเตลล่าแต่คันสเตลล่าปกติจะเป็นเวท L ครับ แต่ผมเอาปลายคันที่เป็น blank ของคันหนุมานมาใส่ด้านบนครับ ซึ่งมันพอดีกันเลยครับ พอดีหมายความว่าท่อนตัวด้ามค่อนข้างที่จะแข็งสามารถ control ตัวกุ้งได้ แต่ปลายคันเป็นปลายคันของ blank หนุมาน มันจะอ่อนครับ มันสามารถชั่งกุ้งได้ และที่สำคัญมันเหนียวมากครับ ปลายคันของคันหนุมานท่อนแรกที่ติดไหม มันเหนียวมากครับ และแล้วเราก็ใส่ชุดตกไปครับ หลังจากผมตัดชุดตกให้พอดีกับบ่อนี้ครับ ผมก็ใส่ชุดตกไปแล้วก็ดึงมาให้ชิดที่ปลายไหมที่เรามัดปมไว้ครับ หลังจากนั้นผมก็เทสปลายคันเห็นไหมครับ เหนียวมากครับ เจ้าปลายคันหนุมานครับ ตัวนี้เป็นแบงค์ที่เขาส่งมาให้ทดสอบนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะเป็นสีขาว ซึ่งตัวนี้ผมได้มาตั้งแต่ก่อนที่คันจะมาครับ เขาส่งแบงค์มาให้เราเลือกครับ เราก็ทำการวัดระดับน้ำครับ ทุ่นตัวนี้นะครับเป็นทุ่นหยดน้ำตัวเล็ก ใช้กับเบ็ดตัวเล็กครับ เป็นเบ็ดเซเว่นตัวเล็ก เราลองมาดูอาการกันครับว่าอาการจะเป็นยังไงครับ เบ็ดเซเว่นเราจะตกยังไงกัน ส่วนใหญ่นะครับเบ็ดเซเว่นเขาใช้สำหรับมือสับครับนักสับสับอย่างเดียวครับ วันนี้เรามาดูกันครับนี่ครับวัดระดับน้ำให้ stopper ตัวล่างนะครับหรือว่าตูดทุ่นแตะที่ผิวน้ำครับ นี่ครับ พอเราเอาที่วัดระดับน้ำออกไปนะครับเบ็ดก็จะตั้งอยู่ที่บริเวณพื้นพอดีเนี่ยครับ เซเว่นสีทองครับ ตัวนี้ไม่ได้ทำเบ็ดตั้งนะครับเบ็ดเซเว่นผมไม่ได้ทำเบ็ดตั้ง ก็ค่อยๆหย่อนไปบริเวณออกซึ่งออกบ่อนี้ไม่แรงมากครับ พอหย่อนไปบริเวณออกเราก็ลังไว้สักครู่หนึ่งครับประมาณ 5-10 วินาที หลังจากนั้นครับเราก็ปล่อยคันครับปล่อยคันลงเพื่อที่จะให้ตัวทุ่นเนี่ยถูกออกพัดออกไปเรื่อยๆครับเนี่ยครับเห็นไหมครับ พอพัดออกไปแล้วเจอตัวกุ้งครับถ้ามันเจอตัวกุ้งทุ่นก็จะจมลงไปครับ นะครับเราลังไว้ครับลังไว้บริเวณออกก่อนครับ แล้วก็นับในใจ 5-10 วินาทีครับ เพราะว่าอะไรเนี่ยครับเห็นไหมครับพอเราล้างบริเวณขอบออก มันก็มีอาการอย่างเงี้ยครับ เพราะว่ากุ้งมันอยู่ที่ขอบออกเยอะครับ กุ้งเป็นสัตว์ที่ต้องการออกซิเจนสูง ปล่อยไปมันก็อยู่บริเวณออกนั่นแหละครับจมค้างอย่างนี้ครับ นับในใจ 5-10 วินาที 1 2 3 4 5 โอ้โหยังไม่วัดอีก 1 2 3 4 5 โอ้โหเรียบร้อยครับตัวแรกครับ แต่ก่อนนะครับแต่ก่อนยังวัดไม่เป็นเท่าไหร่ครับเมื่อ1ปีที่ผ่านมา จริงๆแล้วประมาณ5วิก็วัดได้แล้วครับจมค้างเมื่อกี้เต็มปากครับโอ้โหตัวนี้ เต็มปากกันเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าเบ็ดเซเว่นครับนี่ครับ วันไหนกุ้งกินให้จุ่มก้อนใหญ่ๆไปเลยครับตัดเหยื่อก้อนใหญ่ๆ จุ่มหัวเชื้อเยิ้มๆตัดหัวเชื้อก้อนใหญ่ๆจุ่มหัวเชื้อเยอะๆเลยครับเพื่อเป็นการอ่อยเหยื่อครับ กุ้งก็จะมาอยู่บริเวณที่เราตกครับ ถ้าบ่อไหนไม่ใช้หัวเชื้อครับบ่อไหนไม่ได้ใช้หัวเชื้อ ผมก็จะต้องหากุ้งบริเวณอื่นไปเรื่อยๆครับ แต่วันไหนที่ใช้หัวเชื้อผมก็จะตกบริเวณเดิมครับ ทิ้งไปบริเวณเดิมมีอาการอีกแล้วครับ ค่อยๆจมครับพอค่อยๆจมเราก็ยกคันขึ้นครับ พอไม่มีอาการผมก็ปล่อยคันต่อครับ พอมีอาการผมก็ยกคันขึ้นครับนี่ครับ เพื่อที่จะให้ทุ่นรับน้ำหนักได้เต็มที่ พอเอ็นตึงครับนับในใจ 1 2 3 4 5 โอ้โห หลังเกินไปครับไม่วัดสักทีครับ เกินไปครับเมื่อกี้นะครับหลังจนมันหลุดครับ จริงๆแล้วควรที่จะล้างพอปลายคันตึงนะครับเราก็ตวัดขึ้นมาเลยครับเนี่ยครับ พอคันตึงครับนับในใจ 1 2 3 4 5แล้วเราก็ตวัดขึ้นมาเลย ตัวก่อนหน้านี้ครับล้างไว้แต่ไม่วัดสักทีครับ ล้างไว้แต่ไม่วัดสักทีกุ้งมันก็คายครับพอคันตึงเกินไปมันก็คาย นี่ครับเต็มปากครับ หัวเชื้อคุยครับไม่มีไม่ได้แล้วครับไม่มีไม่ได้แล้ว ฝากไว้ด้วยนะครับชุดละ80 บาทเท่านั้นครับ มีอาการครับยกคันขึ้นครับให้สายพ้นจากน้ำ ทำให้ทุ่นรับน้ำหนักได้เต็มที่ครับ โอ้แต่ก่อนจะใจเย็นไปไหนเนี่ย โอ้โหดึงขนาดนี้แล้วยังไม่วัดอีกครับนี่ครับช่างดูครับทุ่นถอนครับทุ่นถอนก็เรียบร้อยเลยครับนี่ครับ อาการทุ่นถอนครับกินเต็มปากแน่นอน ทุ่นถอนหมายความว่าพอเราชั่งขึ้นมาครับทุ่นมันจะยกขึ้นมาเหนือน้ำผิดปกติ เหมือนกับตอนที่เราวัดทุ่นครับ ถ้าเอ็นตึงครับทุ่นถอนขึ้นมาแล้วเอ็นตึง กระดกเลยครับกระตุกหรือยกก็ได้ครับยังไงก็ได้เต็มปากแน่นอนครับ แล้วเราก็เกี่ยวเหยื่อครับพร้อมกับหัวเชื้อแบบเต็มๆครับ ต้องมีครับหัวเชื้อคุยครับไม่ว่าจะเป็นบ่อไหนครับ ขนาดวัดอ่อนๆกุ้งยังกินดีขนาดนี้ครับแต่ก่อนครับ ยังอ่อนอยู่ <laughs> ยังไม่รู้จักจังหวะในการวัดกุ้งครับยิ่งเราตกนานยิ่งเรามีชั่วโมงนาน เรายิ่งจะรู้จักจังหวะในการวัดกุ้งครับ พอเรารู้จังหวะเราก็จะมีโอกาสในการได้กุ้งเยอะกว่าคนอื่นเขาครับ นี่ครับทิ้งไปครับเปลี่ยนทุ่นเป็นเจ้าทุ่นหนอนครับ นี่ครับเจ้าทุ่นหนอนครับ หางจุ่มลงไปอย่างนี้ครับ พอหางจุ่มลงไปแล้วนี่ครับนี่นะครับเรายกขึ้นครับยกคันขึ้นเพื่อที่จะให้ทุ่นรับน้ำหนักได้เต็มที่ มันก็จะแสดงอาการได้ชัดเจนครับ ชั่งดูครับนี่ครับพอเราชั่งดูมันจมลงไปอย่างนี้ครับ เราก็รอให้มันจมลึกลงไปครับ อันนี้ถ่ายให้ดูอาการของเจ้าทุ่นตัวหนอนอย่างชัดๆเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ใจเย็นมากเลยครับใจเย็นมากเลยครับ จมลงไปขนาดนี้ยังไม่เล่นอีกครับ แต่ก่อนนี้โอ้โหเสียดายจังหวะจัง ถ้าเราตกนะครับเห็นไหมครับ พอไม่มีน้ำหนักเราก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมครับ คือเราชั่งนานเกินครับเราปล่อยให้มันเล่นนานเกินจนกุ้งมันปล่อยเหยื่อครับ นี่ครับ ถ้ามันมีอาการครับเราก็ยกสายรอเลยครับ เล่นที่ขอบออก เล่นที่ขอบออก นี่ครับมีอาการครับชั่งดูไม่มีน้ำหนักก็ปล่อยลงที่เดิมครับ โอ้โห สวนแล้วครับสวนทางออกมีน้ำหนักครับตัวนี้มีน้ำหนักชั่งดู ไม่วัดสักทีครับหลุดไปอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็มาเล่นที่ขอบออกด้านในครับตัวนี้เขาเรียกว่าเล่นที่ขอบออกด้านใน เห็นไหมครับด้านในหมายความว่าจากออกตัวหน้าเรา มายังฝั่งที่เราตกนะครับพอมีอาการนะครับการเล่นที่ออกกุ้งมันจะกินแบบไม่ระแวงครับ เหยื่อมันจะสั่นไปสั่นมาตามแรงออกเพราะฉะนั้นกุ้งมันจะกินแบบตะกะตะกามเลยครับเห็นไหมครับเต็มปากแน่นอนครับถ้าเราตกบริเวณนี้ ก็ได้มาอีกหนึ่งตัวครับเจ้า เบ็ดเซเว่นสีทองครับเจ้าเบ็ดเซเว่นสีทอง นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ มาเล่นที่บริเวณออกแรงๆเลยครับ2ตัวระหว่างออกแรงๆทั้ง2ตัวเลย พอจมค้างไปอย่างนี้ครับจริงๆเราต้องล้างไว้ก่อนนะครับ แต่นี่ผมปล่อยออกไปนะครับปล่อยออกไปทุ่นมันก็โดนพัดออกไป พอล้างไว้โอ้โหน่าเสียดายครับ ตัวนี้กุ้งยังไม่เข้าปากเลยวัดก่อน แล้วก็ซ้ำที่เดิมครับ พอซ้ำที่เดิมแล้ว ซ้ำที่เดิมเอ็นตึงวัดว่าวไปอีกครับโอ้โห โชว์ความอ่อนครับแต่ก่อน โชว์ความอ่อนของตัวเองครับจมหายไปอีกแล้วครับโอ้โหกุ้งกินดีมากครับ แต่อ่อนเองครับจริงๆต้องได้หลายตัวแล้วครับ ก็กลับมาใช้เบ็ดเซเว่นเหมือนเดิมครับเบ็ดเซเว่นสีทองเจ้าทุ่นหยดน้ำเล็กครับ ทุ่นหยดน้ำตัวเล็ก นี่ครับ เต็มปากทุกตัวครับ หัวเชื้อครูเอครับ โอ้โห เปลี่ยนมาใช้เจ้าทุ่นหนอนอีกทีครับ อะไรเนี่ย เปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่อยู่นั่นแหละ โอ้โห แต่ก่อนนี้ไม่มีความมั่นใจนะครับ ไม่มีความมั่นใจในการวัด เพราะฉะนั้นเราก็โทษชุดตกโทษอะไรไปเรื่อยนะครับ แต่ปัจจุบันนี้เรารู้จังหวะในการวัดแล้ว ก็พยายามถ่ายทอดให้ทุกคนได้เห็นนะครับ จะได้ใช้เวลาในการตกกุ้งน้อยลง แล้วก็ได้จำนวนกุ้งมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ได้ที่ติดที่ปลีหน้าขึ้นมาครับ ติดที่ปลีหน้าขึ้นมา นี่นะครับ ถ้าเบ็ดเรามัดได้น้ำหนักนะครับ ไม่ว่าเราจะลังทางไหนกุ้งมาทางไหน ถ้ามันไม่กินมันก็จะติดก้ามติดปลีหน้า ติดตัวติดขาติดอะไรแล้วเราก็วัดขึ้นมาได้ตัวกุ้งเหมือนเดิมนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องเทสเบ็ดก่อนเพื่อที่จะให้มันพลิกทุกครั้งก่อนที่เราจะตกนะครับ เรามาดูตัวนี้กันครับ จมค้างไปแล้วอย่างนี้น่าจะไม่รอดครับ อาการอย่างนี้เห็นไหมครับ ถ้าจมค้างอย่างนี้นะครับ นับในใจ 5-10 วินาที ก็ซัดขึ้นมาเลยครับ ตัวนี้เรามาดูตัวนี้ครับ ลากออกไปนิดนึงจมค้างเบาๆอย่างนี้น่าจะได้อีกตัวครับ เรามาดูกันครับ เรามาดูกันครับ โอ้โหว่าวไปครับ ตัวนี้ชั่งยังไม่ตึงเลยครับ รีบวัดไปไหนเนี่ย โอ้โห น่าเสียดายครับ แทนที่จะได้ตั้งหลายตัว ก็ฝากไว้ด้วยครับ เจ้าเบ็ดเซเว่นสีทอง และที่สำคัญนะครับ เพจเบ็ดตกกุ้งครูเอครับ สามารถทักมาได้เลยนะครับ สนใจอุปกรณ์ตกกุ้งครูเอก็ทักมาได้ที่เพจนี้เลยครับ ซื้อขายอุปกรณ์ตกกุ้ง และก็อุปกรณ์ตกกุ้งจากไต้หวัน ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าครูเอโทร 095 669 2971 สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ